สวัสดีค่ะ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกศึกรีโวไทยลีก นัดที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมช่องถ่ายทอดสด ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ เริ่มกันที่โปรแกรมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ราชบุรี เอฟ ซี จะพบกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ช่องถ่ายทอดสด เอ เอ เอส Play และ พี พี ที วี เอช ดี ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที สุโขทัย เอฟ ซี จะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ช่องถ่ายทอดสด เอ เอ เอส Play เวลา สิบเก้า นาฬิกา ขอนแก่นยูไนเต็ด จะพบลำพูนวอริเออร์ ช่องถ่ายทอดสด เอ เอ เอส Play เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด จะพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ช่องถ่ายทอดสด เอ เอ เอส Play ค่ะ และโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ค่ะ เวลา สิบแปด นาฬิกา True Bangkok United จะพบกับ โพลิเทโร เอฟ ซี ช่องถ่ายทอดสด เอ เอ เอส Play และ ททบ ห้า ค่ะ เวลา สิบแปด นาฬิกา นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี จะพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ช่องถ่ายทอดสด เอ เอ เอส Play และ พี พี ที วี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที ลำปาง เอฟ ซี จะพบชลบุรี เอฟ ซี ช่องถ่ายทอดสด เอ เอ เอส Play และคู่สุดท้ายเวลา สิบเก้า นาฬิกา เมืองทองยูไนเต็ด จะพบหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ช่องถ่ายทอดสด เอ เอ เอส Play ค่ะ และทั้งหมดนี้คือโปรแกรมไทยลีกหนึ่ง ศึกรีโวไทยลีก ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ